ในยุคที่โควิด -19 กำลังระบาดนะครับมาจนถึงทางเข้าตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับผมจะเข้าตลาดผมก็ยังต้องนี่ครับ วัดไข้ก่อนวัดอุณหภูมินะครับด้วย มีพนักงานเข้าเดี๋ยวผมต้องวัดอุณหภูมิเข้านะครับถ้าจะเข้าตลาดนี่ก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับ
36.1 ผ่านครับ
โอ้เกือบเย็น <laughs> นี่แหละครับมาตรการป้องกัน ปลากกซิงกกไม้ทั้งคนที่เข้ามาจับ ปลาข้อ ที่มาเดินตลาดก็ต้องสวัสดีสวัสดีตลาดปลานะ ปลาสลิดบ่ต้อง <laughs> นี่นะฮะ ของเจ้าบ่ สวัสดีครับผมผู้ไทดำAdventure นะครับมื้อนี้ผมพาเพื่อนๆมาลี้แซบกับผู้ไทดำนะครับมื้อนี้กับเมนูสุดแซ่บน้ำลายไหลเลยนะครับมื้อนี้ผมมีหมึกสายมาจากตลาด1 กิโลกรัมเลยนะครับซึ่งมื้อนี้ผมจะมาเอ็ดอย่างนะครับติดตามส้มส่วนผสมครับผมส่วนผสมรับรองแซ่บแน่นอนนะครับ เอาละครับเฮามาเริ่มขั้นตอนในการโขลกน้ำจิ้มดีกว่านะครับไป เริ่มด้วยพริกครับ กระเทียมครับ รากผักชีกับตะไคร้ครับจากนั้นก็โขลกเข้าไปเลยครับ โขลกให้มันละเอียดที่สุดนะ ต่อไปก็น้ำตาลโตนดครับน้ำตาลโตนดลงไป ที่สิขาดสิบ่ได้ก็นี่ครับ ใส่จักหน่อย เสร็จแล้วก็โขลกให้เข้าที่อีกครั้งครับ น้ำปลาครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับ มะนาวครับมะนาวนี่ผมต้องบีบลงไปนะครับ มะนาวผ่าซีกแล้วก็บีบครับ ลวกครับลวก ปลาหมึกสายครับ เมื่อเริ่มเดือดแล้วนะครับก็เอาหมึกสายลงไปเลยครับหมึกสายนะครับ1 กิโล ผมจะใส่เบิดเลยนะฮะ มาเลยครับหมึกสายครับผม1 กิโลโอ้มันหดเนาะเอากระยามันดอก <laughs> มาแล้วครับ หมึกสายนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ผมโขกเองเลยนะครับส่วนผสมกับไปเบิ้งเอาที่ผมโขกกันแล้วครับรสแซ่บรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงครับสุดๆแซ่บหลายเด้อนะครับหมึกสายนี้มันกะ มันอยู่ไก่ทะเลเนาะก็ธรรมดานะครับความสดมันก็ลดลงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่ากินได้ครับ มาลงมือกินครับผมแต่ก่อนอื่น <laughs> เพิ่มความแซ่บซ่าครับ น้ำอัดลมกับพ่อแล้วครับ ลุยครับลุย มาครับมากินนำกันครับมื้อนี้ผมมีเครื่องเคียงนะครับมีแตงกวานะครับแล้วก็นี่ครับมะนาวครับ มะนาวนี้1 2 3 4 5 7ลูกนะครับผมเป็นคนที่ มักกินมะนาวอยู่แล้วนะครับ กะถือได้ว่ารสชาตินี้บ่ต้องห่วงเลยครับแซ่บแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซิมเบิ้งเด้อนะครับมาครับกินด้วยกันแอบแซ่บนะครับมาหลีกินนะครับมื้อนี้ <laughs> หลีกินกับผู้ไทดำนะครับ ซีซิมเบิ้งตัวนี้นะครับ น้ำจิ้มสูตรของผมเองนะครับ โอ้ใส่ผักชีนะครับ ผมเรียกแซ่บอยู่ตัวนี้เนาะ <laughs> จิ้ม ที่เห็นผมใส่ชุดเซฟนี่ครับ เชฟนะครับ ผมเปิดร้านกับข้าวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง โควิดนะครับก็เลยปิดร้านแบบบ่มีกำหนดเลยครับ คาดว่าน่าจะเปิดอีกเทอนึงกับ ปีใหม่ครับ เอาหยุดกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ก็ได้มาเอ็ดกับข้าวกินให้มูมูได้เห็นนะครับ มากินนำกันครับนี่ครับ จิ้มจิ้มจิ้มนะครับ โอ้ เปรี้ยวไม่พอ <laughs> เปรี้ยวบ่พอ มะนาวครับ โอ้ สุดยอดเลยครับโอ้โห มันมีเขาว่าการกินนี่มันมีความสุขเนาะมันมีความสุขกับการกิน แต่ถ้ากินหลายก็อ้วนครับ โดนๆกินเถอะครับพวกอาหารทะเลหรือว่าจะเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลหลายๆครับ กินทุกวันไม่ดีเด้อ นะครับ ฮ่าฮ่า เปรี้ยวไม่พอ ครับมะนาว มะนาวครับ โอ้โห ดีดูครับ มะนาวครับ ช่วงนี้ก็ออกไปใส่ก็ลำบากนิดนึงนะครับ เราจะไปตามอำเภอใจก็ ไปเนี้ยขึ้นครับไปตามอำเภอใจเยอะไปหั่นไปนี่ไปมองคนหลายๆนี่บ่ได้แล้วครับตอนนี้ ถ้าเดินทางออกไปนะครับก็ต้องปิดหน้ากากจักหนึ่งจักหน่อยนะครับถ้าไผมีหน้ากากแบบพลาสติกที่ปิดเต็มหน้าเลยก็แห้งดีเลยครับ การกินเอียงก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเป็นไปซื้อสมมติไปซื้ออาหารที่มันสำเร็จรูปนี่ครับต้องเอามาอุ่นอีกครับ บ่มั่นใจนะครับเมื่อกินเข้าไปแล้วก็ เฮ้ยอาหารยังบ่อุ่นนี่หว่าแล้วมันจะมี เชื้อโรคตกลงไปอยู่บ่นะครับต้องเอามาอุ่นร้อนๆดีกว่านะครับแนะนำนะครับ ถึงจะเป็นปิ้งปิ้งย่างๆก็ตามนะครับต้องเอามาอุ่นแล้วก็ให้มันร้อนๆนะครับถึงจะปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจเฮานำ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า มันมีเชื้อโรคอย่างตกลงไปแน่นะครับ ผมก็พยายามจะเอ็ดจังสันนะครับ กลายเป็นว่าต้องระมัดระวังให้สูงขึ้นนะครับมะนาวครับ ว้าสุดยอดครับ หมึกสาย ท้ายกินสดๆต้องไปกินทะเลครับ บริเวณเขากินหมึกสายดิบนี่โอ้ผมกินน้ำบ่เป็นครับ กินซุกนี่แหละ <laughs> เอาละครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมผู้ไทดำนะครับมื้อนี้มาลี้แซบกับผู้ไทดำนะครับบริเวณดาดฟ้าบ้านผมเองนี่แหละนะฮะ กะเพราะเดินทางไปใส่มันก็ลำบากนิดนึงนะครับถ้าไปก็ต้องใช้ความระมัดระวังมีสตินะครับทุกครั้งที่จะสัมผัสกับสิ่งของหรือว่าจะซื้อของมากินต้องมากอุ่นแล้วก็เอสให้มันร้อนๆทุกครั้งเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผู้ไทดำ Adventure นะครับ ไว้ว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปชมแถวๆเลาะๆหมู่บ้านนะครับมื้อนี้กะมากินหมึกสายมื้อนี้กะอิ่มเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม